ปีที่แล้วเราได้50กว่าโลเนี่ย
50 กว่าโล แล้วถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยประมาณได้กี่กิโลว่า
โอ้ยอันนี้มันไม่เป็น100 200 โล
น่าจะหลักร้อยหลักร้อยขึ้นอยู่ฮะ
หลักร้อยขึ้นนะคะ
4 เท่า
ปีที่4เนี่ยจะโตที่สุดแล้ว
ใหญ่มากที่สุด
หัวก็ใหญ่มันคือได้น้ำหนักอะเนาะ
หัวก็ใหญ่มากที่สุดใช่ใช่ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
เพราะเรามีของดีค่ะ
อ๋อก็มีกระเทียมปลูกไว้ทานเอง
ทานเองนี่กี่ไร่ครับพี่ หนูแอบเห็นเป็นโรงเรือนจริงจังมากเลยนะพี่
สักครึ่งไร่นะครับ
อ๋อครึ่งไร่เนาะงั้นเดี๋ยวเราให้พี่เก๋พาเราไปดูไร่กระเทียม
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ผักบุ้งขาอันนี้กระเทียมปลูกได้กี่วันแล้วคะเนี่ย
อายุก็ประมาณ80วันแล้วค่ะ
โอ้โห นี่โตเรี่ยราดมากเลยค่ะ
เดี๋ยวใช้คำว่าโตเลี้ยละ
ลงร่องยังโตอีกดู
ยังโตอีกแล้วหัวใหญ่ด้วย
คือต้นนั้นเราไม่ได้นะคะคือ
เม็ดมันหล่น
เขาเม็ดมันหล่น
กีบมันหล่น
อ๋อ
ล่วง
ใช่ใช่
เห็นไหมพันธุ์อะไรคะเนี่ย หรือปกระเทียมเราปกตินั่นแหละพี่
ปกติค่ะใช่
พันธุ์บ้านเราเนี่ยนะปลูกหลีบเล็กๆเนี่ยนะ
พันธุ์บ้านเรา กระเทียมไทย
พี่นึกว่าหอม
ใหญ่
โอ้โห
โอ้เดินมาตรงนี้หน่อย
กี่วันนะพี่
80วันค่ะ
80 วัน การเก็บเกี่ยวครั้งหนึ่งเขาใช้กี่วันคะพี่
ก็ประมาณ90วัน
90 วัน
ก็ใกล้ได้เก็บแล้ว
ใกล้ใกล้แล้วค่ะคือมันจะมีดอกของเขาเนี่ยเราสามารถรู้ได้ว่ามันแก่หรือไม่แก่ค่ะ
แล้วหลังจากนี้ดอกมันออกเสร็จแล้วมันถึงจะแก่เราจะเก็บเกี่ยวได้เหรอคะ
ใช่ค่ะของลำต้นเริ่มเป็นสีม่วงแล้ว
พี่โจ๊กมันใหญ่กว่านิ้วโป้งพี่อีกนะต้นอ่ะ
จริง
โอ้โห
กระเทียมเนี่ยมันยืดยาวอย่างนี้ไหมตัวใบมันนะ
ก็เท่าที่บุ้งเคยปลูกมานะคะคือปลูกมาหลายครั้งแล้วก็คือปีที่4เนี่ยจะโตที่สุด
ครับ
ใหญ่มากที่สุด
แล้ว
หัวก็ใหญ่มันคือได้น้ำหนักอะเนาะ
หัวก็ใหญ่มากที่สุดใช่ใช่ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
เพราะเรามีของดีค่ะคือ Ultrasoil
เอางี้ก่อนเราจะถามว่าหัวมันใหญ่ได้ยังไงอ่ะพี่ผักบุ้งบอกหน่อยใช้เคล็ดลับอะไรบ้างทำยังไงบ้างอ่ะ
ก็คือเราใช้จอบทองเตรียมดินก่อนพอเราจิ้มหัวกระเทียมไปพอกระเทียมงอกขึ้นมาประมาณสัก10วันเราก็พ่นไฮโกรของเรา ทุกๆ10วันนะคะ
ไฮโก 1 ครั้ง
แทบใช่ใช่เราพ่นทางใบอย่างเดียวแล้วแทบไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีเลยนี่คือไม่ได้ใส่เลยนะคะ
อ่ะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี
ใช่ค่ะ
มียาฆ่าแมลงบ้างไหม
ก็มีบ้างแต่ว่าน้อยมาก ก็คือถ้าเราจะไม่ใช่ใช่
ก็คือผสมผสานเนาะเราไม่ได้ตัดขาดเลยแต่เราลดจนเหลือแบบเหลือ 10% ได้ไหมพี่ผักบุ้ง
ได้ค่ะ ได้
กระเทียมนี่จริงๆพอเขาโตแล้วเราดึงออกมาปุ๊บอะมันจะเป็นกระเทียมขาวเนาะ
ใช่
แต่อันนี้เขาแดงสวยมากชมพูสวยมาก
เนี่ยคือความสมบูรณ์ของเขาเพราะเนี่ยรากในการดูดซึมสารอาหารเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ยิ่งเยอะมันยิ่งดีเนาะมันถึงได้ใหญ่ขนาดเนี้ย
ค่ะ
ดินนุ่มด้วยนะ
เจ๋งอ่ะ
สมชื่อเจ้าของสวนเลยนึกว่าต้นผักบุ้งพี่
เออ
สูงขนาดนี้
พอวันนี้พอมีตัวช่วยดีๆชีวิตมันง่ายขึ้นไหม
ง่ายขึ้นค่ะง่ายมากเลยอะค่ะ
ง่ายขึ้นเลยครับ
ง่ายมาก
มันรู้สึกว่ามันว้าวว้าวแบบสุดๆเลยอะเท่าที่แบบไม่เคยทำมาก่อนอะ
ทุกปีเก็บไว้กินอย่างเดียวหรือมีแอบขายไหม
ไม่มีเลยค่ะเก็บไว้กินค่ะ
โอ้
กินขนาดนี้เลยนะพี่
แสดงว่าชอบทำกับข้าวกันเหรอหรือยังไง
ใช่
โทษนะครับอาบกระเทียมเลยนะฮะเนี่ย
เขากระเทียมมันเป็นยาพิเศษครับ
อ๋ออาจจะไปต่อยอดทำอย่างอื่นนะ
เคยชั่งไหมคะปีที่แล้วเท่าไหร่
ปีที่แล้วเราได้50กว่าโลเนี่ยค่ะ
50 กว่าโลแล้วถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยประมาณได้กี่กิโลว่า
โอ้ยอันนี้มันไม่เป็น100 200 โล
น่าจะหลักร้อยหลักร้อยขึ้นอยู่ฮะ
หลักร้อยขึ้นนะคะ
4 เท่า
ครับ
ทุกทีปลูกทุนน่ะค่าปุ๋ยค่าแรงค่าอะไรอย่างเงี้ยครั้งก่อนๆปีก่อนๆ4 ปีที่ผ่านมาครั้งละเท่าไหร่พี่
ประมาณ
ต้องมี2,000แล้วนะปลูกน้อย
2,000 3,000
2,000
กว่านี้อ่ะ
ปลูกน้อยกว่านี้ค่ะ
ปลูกน้อยกว่านี้ด้วย
2-3 พันแล้วนี่60
ครับ
วันมาเนี้ยเราใช้ไปเท่าไหร่พี่
60 วันนี้โห
ยังไม่ถึงพันเลยมั้ง
ยังไม่ถึงพันเลยมั้ง
โอ้ย เราฟังเราเชื่อเลยว่าผลลัพธ์มันจะชัดเจนนะพี่โจ๊ก
ใช่ครับวันนี้มันพิสูจน์กันด้วยผลลัพธ์จริงๆแล้วดู
ดูดินลุย
ครับ
ดินก็สวยด้วย
ครับ
ดินก็สวย
ใช่ดำแล้วนิ่มสวยมากแล้วเวลาปลูกกระเทียมมาส่วนใหญ่เขาจะกลัวหัวกระเทียมแบบว่าเดินแดดเนาะ
ใช่ค่ะ
ฟางจะต้องหนาๆแต่นี่พี่แทบไม่ปูฟางให้เขาเลยนะ
ค่ะ แบบบางบางบางมากเลยค่ะ
บางมาก
นี่นะที่บอกว่าโตเลี่ยราดอยู่นี่แล้วไม่ได้หัวเล็กด้วยนะ
ค่ะ
โอ้เนี่ยอันเนี้ยที่มันโตเลี่ยราดเนี่ยคือหัวโตเต็มที่ของที่นายเคยปลูกเองนะพี่เกือบออร์แกนิก 100% นะพี่ใช่ไหมแต่พี่ก็
ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ยังแบบว่าใส่ยาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
โอ้ยคุณไนท์นี่เรื่องจริงดูเม็ดมันดี
อื
โอ
ม
เม็ดกระเทียม
้
ที่เราปลูกเนี่ยเราใช้
ไทยนะเนี่ย
มือนายนี่ไซส์ใหญ่มากเลยนะ
นอก นอก
ครับ
นายใส่แหวนเนี่ย
อย่างเดียว
ไซส์แบบว่า
โอ้โห
ใช่ค่ะ
60 กว่านะแล้วดูดิกระเทียมพี่
ครับ โอ้โหเท่านิ้วเลย
ขาวโบ๊ะมาก
หนึ่งกีบนั่นเนี่ย
นะครับ
ความเป็นกระเทียมชัดมาก วันนี้ก็ถือว่า เรา happy กับผลลัพธ์มากนะคะมีทั้งลดต้นทุนเพิ่มผล
เพื่อผลผลิต
ผลผลิตแล้วดีต่อสุขภาพด้วย
นะคะ